สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกคนเด้อ ของขวัญ จาก เอฟ ซี ฝั่งไทยเด้อเพิ่นว่ามักในการทำคลิปน้องนาสายบุญเนาะเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็เลยฝากนี่มาให้ ก็ให้ผู้อันนั้นทุกอย่างลำบากแด่อยากให้ไผก็ให้เนาะเพิ่นว่าเนาะ นี่นาสิมาแกะเบิ่งเด้อ ขอบใจเด้อ อันน่ะชื่อผู้ใจบุญก็ อันแม่น แม่จำปี จำปีหรือว่าจำปาเนาะ เพิ่นว่าชื่อแท้กับชื่อเล่นเพิ่นจำปีกับจำปา ทางประเทศไทยเพิ่นเด้อฝากมานี่เด้อ มาสิแกะเบิ่งเนาะ มีหยังแด่ มีหยังแด่ ใครอยากฝากของขวัญมาให้น้องนาแบบนี้ก็ฝากมาได้เด้อ เดี๋ยวน้องนาสิเอาลงใต้คอมเมนต์ให้เนาะ บ่อนฝากเครื่องของน้องนาน้องนาสิพิมพ์ไว้ในกล่องคอมเมนต์เด้อท่านผู้ชมเด้อ ใครอยากฝากหยังมาให้ ก็ฝากมาได้เนาะเด้ ฝากมาให้น้องนาก็ดีใจเด้อ โอ้เสื้อผ้า เสื้อผ้าเด้อนี่เด้อ โอ้ เสื้อผ้า งามแท้เสื้อผ้า อะไร โอ้เพิ่นเขียน จำปี หน้ามุดเพิ่นว่า จำปีนามุดสงสัยนามสกุลเพิ่นเนาะ นี่เขียนเท่านี้ท่านผู้ชม จำปีนามุด หลายเด้อ สาธุได้บุญเด้อ ได้บุญเด้อได้บุญเด้อฝากให้ผู้ยากจนนะกะ เอามาให้น้องนาเนาะโอ้ตัวนี้เท่เด้อ เท่เด้อ เดี๋ยวน้องนาลองใส่เนาะ ลองใส่ดู โอ้ เท่เด้อ ปิกาจูบ่นี่มันแบบเป็นหยังเนาะ โอ้อันนี้ก็เป็นแบบแพทย์เซโตแพทย์เสนาเนาะท่านผู้ชมเนาะ เออ ค่ะค่ะค่ะลองแกะเบิ่งเนาะ ผู้ใจบุญ อ่าก็ขอให้ได้บุญได้หลายเด้อ อายุมั่นขวัญยืนเนาะ ใจบุญรวยๆเฮงๆก่อนเก่าเด้อนี่ โอ้ผ้าเช็ดหน้า นุ่มเนาะ นุ่มดีเด้อ นุ่มดีหอมดีเนาะ โอ้เกิบเกิบน้องมี่เอาบ่เกิบน้องมี่เอาบ่หรือว่าให้ผู้ยากจนน้องมี่อยากได้บ่มาเบิ่งมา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 เกิบแบบน้องมี่มักได้นี่ เบอร์ยี่สิบสี่เนาะน้องมี่ลองใส่เบิ่งมานั่งพี่นี่แค่เช็ดตัวแค่เช็ดตัวก็นุ่มมากเลยแน่
สบายดี
นี่แล้วก็นี่น้องมี่มักบ่
ลองใส่เบิ่งก่อน โอ้ พอดีเลย
พอดีเลยบ่
โดย
เออคือน้องมี่มักก็เอาเนาะ
ลองใส่เบิ่งก่อน
โอ้อันนี้แบบ
ขอบใจเด้อผู้ใจบุญ
เกิดแบบผู้ใหญ่เนาะ
เบิ่งเบอร์น้อยหรือเบอร์ใหญ่
คู่คู่อยากน้อยๆแน่ให้แม่ตาพิมพ์บ่ตัวนี้น้องมี่เพิ่นว่าคันตัวใดบ่ได้แล้วก็ให้อันนั้นแบ่งปันให้ผู้ยากจนเนาะอยากให้ไผก็ให้
แม่นถ้าว่าตัวได้เฮาอัน
เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ในรถเนาะแบ่งปันให้ผู้ยากจนเด้อ
แม่นแล้ว
โอ้
โอ้สมันเลิศแท้ตัวนี้
<laughs>
<laughs> สีแดง
สามแปดเบอร์สามแปดไป เอฟ ซี ผู้นี้เดินใช้มักเกือบเด้อมีแต่เกือบเนาะส่วนหลายเนาะเออ
<laughs> มันอีกอันแบบเดียวส่งซี่เลย
เออใจบุญอ่ะนะฝากมาให้น้องนากะใจบุญได้หลายเด้ออู้ตัวนี้นะฮักไว้น้องนี่แต่ว่าครูหน่อยเนาะครูหน่อยอ่านมาจากไหนนี่
เบิ่ง เบิ่ง
ไนกี้บ่
กุชชี่
กุชชี่บ่โอ้กุชชี่เด้อกุชชี่เบลโอ้มันเลยก็มาอยู่ที่เอว
น้องนาสเกอร์เบอร์ใหญ่เด้อ น้องนาสเกอร์เบอร์ยังบอกกระเจ้าแม่
น่าใช้เบอร์อ่าสามสิบเก้าหรือว่าสี่สิบเนาะโอ้น่าใส่ได้บ่ตัวนี้
ตัวนี้น่าจะใส่ได้ใหญ่อยู่ เบิ่ง ลองสุดเบิ่ง
เอออันนี้เนาะไนกี้เนาะ
ไนกี้
โอ้น้องนาเบาซ้ำเพ้นเลยท่านผู้ชม
นี่พอดี
เออตัวนี้ได้เด้อ
เบอร์ยังดีหันเบิ่งแม่
สวยมากเลยสามแปดดิสามแปดหรือว่าสามเก้า
ซ้ำแป้นแต่ว่าสูงใหญ่เนาะ
อืมงามเด้อมีแต่คู่งามเนาะตัวใดอันนี้เขาก็เก็บไว้รถเห็นผู้ใดเป็นตาอันนี้เขาก็ให้เนาะ
แม่น ผ้าเช็ดตัวอันนี้
แม่น
โอ้
นุ่มบ่นุ่มดีเด้อืมอันนี้ตัวนี้ก็น่าฮักตะปุตะปิเด้อโอ้เกือบทางประเทศไทยนี่คักเด้อน้องมี่เนาะ
แม่น
เกือบทางประเทศไทยคักเด้อ
มีแต่แนวว่าบ่ค่อยได้เห็น
แม่นแปลกตาดีเนาะแปลกตามากเลยวิบวับวิบวับ
ว้าวผ้ามาลายแท้
เมื่อกิ่งหนึ่งกิ่งหนึ่งเอ๊วิบวับวิบวับ วิบวับวิบวับคักเด้อตัวนี้เด้อ
ตัวนี้น้องมีใส่ได้
ฮะ
ใส่ได้
จะได้บ่
เย้ ใส่ลายใส่ก็คอจะล่ะ
ขอเด้ขออันนั้นน่ะผู้ใจบุญพู้นแหละเพิ่นฝากมาให้
ขอบใจ เอฟ ซี เด้อ
เออดิน้องมี่เพิ่นขอตัวนี้ท่านผู้ชม เอาไปเลยเนาะ ผู้ใจบุญว่าอยากให้ไผก็ให้แล้วแต่น้องนาเนาะ ก็สิเก็บไว้โดดแด
แม่นเอาไว้แม่น
เวลาเราเดินทางไปหาผู้ยากจนเนาะครอบครัวผู้ยากจนเราก็ ให้เพิ่น
ให้เพิ่นเลยพอได้มีเครื่องติดรถไปท่านผู้ชม
แม่น ครอบครัวละสองสามโตก็ให้ไปเนาะนี่ งามได้น้องเมส่งมานี่
เป็นสีเทาน้ำตาล
งาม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 เด้อ
หรือว่าสีกะปิเนาะ
อ่ะน้องเมย์เบิ่งไหมเบิ่งซอยกันไหม โอ้น่ะอันนี้น่าจะเป็นราคาเนาะเก้าสิบเก้าหรือว่าร้อยบาท ร้อยบาทท่านผู้ชม
อันนี้จะเป็นเสื้อ อู้
โอ้ตัวนี้เท่เว้ย ของผู้ของคนใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ จะให้
น้องนาใส่ได้ติบ่ได้บ่
บ่ได้ อันให้ครอบครัวตัวพิการก็ได้นี่ ให้ครอบครัวพิการก็ได้เนาะนี่เนาะ
อัน ตัวหมดเทื่อนำบ่
แม่นพิการบ่เทื่อนแม่เฒ่าเด้มันคือสิใช้ได้ตัวนี้
แม่น
เก็บไว้รถเนาะ งามงามงามโอ้ตัวนี้ของวัยรุ่นตัวนี้ ให้ลูกสาวเราก็ได้
มิกกี้ มิกกี้เมาส์
เป็นแต่อันนั้นเนาะเป็นตะปุตะปิ
<laughs>
น้องแม่บ่มักบ่แขนมา เอาบ่
มักอยู่
เออ เสือหนึ่งเนาะสิเสือใจไปดินก็ได้เนาะ
ตัวนี้มิกกี้เมาส์
ตัวนี้กาเสือ เออมีแต่ตัวงามๆเด้อ ตัวงามๆตัวเท่ๆแปลกตาดี แปลกตาดีเนาะน้องเมย์เนาะ
แม่นแผ้แผ้ก็ดีดี
บ่เคยเห็นเนาะ
แผ้นุ่มๆลื่นๆ
นุ่มๆรื่นๆรื่นๆแบบเพใส่เย็นสบาย คักเด้อคักเด้อ
มิกกี้อีกแล้ว นี่ โอ้
ใส่ถุงไว้คืนเนาะอย่ามันเปื้อนเนาะ เอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งซื่อๆแล้วก็ให้ผู้ที่เพิ่นฝากมาให้เพิ่นเห็นเนาะว่าเครื่องครบบ่
แม่น โดย
เครื่องครบบ่
เครื่องครบบ่ครบคอมเมนต์บอกได้เด้อ นี่ โอ้ เสื้อแบบนี้มีหลายตัวเนาะ แพรดีดี งามท่านผู้ชมนุ่มๆเย็นๆ
เก็บไว้ใช้ถุงเวลาให้เขามันจั่งบ่เปื้อนเนาะ
แม่นจึง
เก็บไว้ใช้ถุงคืน
รู้เลยว่าเครื่องใหม่สินะ เครื่องใหม่เครื่องงาม
เครื่องใหม่เครื่องงามหอมๆเด้อ
พี่โอ้
หอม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 
มีแต่ตัวน่าฮัก
ไผอยากฝากของ
ตัวนี้น้องนาหนู
ไผอยากฝากของขวัญมาให้น้องนาน้องมี่ก็ฝากได้เด้อเดี๋ยวน้องนาสิเอาอ่าเขียนที่อยู่ลงอ่าใต้คอมเมนต์ให้เนาะอยู่ใต้คอมเมนต์น่ะสิปักหมุดไว้ให้เด้อโอ้น้องมี่ว่าให้น้องนาใส่ตัวนี้บ่
แม่น
มันยาวเด้ตัวนี้ลองเบิ่งเนาะ
เออตัวนี้ก็ที่
ใส่บ่ใส่ถุงไว้ไป
ตัวนี้มัน Adidas Adidas หรือ Adidas
อาดีดาอาดีดาโอ้เกิบหลายคู่เติบเนาะน้องเมย์เนาะส่วนหลายจะเป็นเสือเนาะ
แม่นโอ้
โอ้เกิบมีอยู่เกิบ
มีเกิบอีก
โอ้นี่
เออตัวนี้อันนั้นเนาะ
งามเด้อ เป็นหนวดตีนเป็นหนวดเท้าท่านผู้ชมคันบาดออกนาก็หนวดตีนเนาะกะสิบ่สุภาพแด่ก็ขอโทษขออภัยเด้ออันนั้นคันบ้านท่านทางประเทศไทยอันผู้เพิ่นฝากมานี่เพิ่นก็เอิ้นเท้าเนาะ
มีอัน เท้า
เท้าแบบนวดเท้าท่านผู้ชมนวดเท้าเอ้ยคักเด้อตัวนี้เด้อ
โอ
แบบนวด้เท้า
สีสดใส
อะไรเนี่ยอะไรอะไรน้องเมย์ฮะ
เกิบอีกแล้ว
บออิหยังนี่อันว่าหยัง
กุชชี่
กุชชี่คือกันเนาะเออกุชชี่เบลอีกแหละกุชชี่เบลอีกแหละท่านผู้ชมเพลงนี้ดังๆเลยกุชชี่เบล
นี่แล้วก็มีเสื้อแขนยาวโอ้ตัวนี้ในน้องนามักนุ่งเสื้อเสื้อแขนยาว
เดี๋ยวฉันยาววะแล้วน้องนาใส่จ้ะ
นี่ โอ้ท่านผู้ชมมีบักอะไรทรงแด่ทรงมีผูมีผูตุ้ยตุ้ย
แล้วน้องนาที่ใช้ให้เบิ่งเนาะเสื้อตัวนี้ใส่ถุงไหว้น้องเมย์โอ้ตัวนี้นะฮะแขนยาวเหรออ่ะน้องนาใส่ตัวนี้น้องนามักตัวนี้น้องนามักตัวนี้เด้อถึกใจเด้อน้องนาสิใช้เองเด้อตัวนี้เด้อใจหลายๆเด้อผู้ที่ฝากมาผู้ที่ฝากมาท่านผู้ชมท่านใดใจบุญอยากฝากให้แบบนี้ก็ฝากมาได้เด้อเนาะพาได้หาพักก็ดีใจเด้อนี่โอ้
นี่ นี่ เอาแบบผู้หญิงตัวนี้
โอ้งามเด้อลายลายเทดีเนาะลายเทดีเด้อ
เสื้อจีจีเสื้ออย่างนี้แหละ
โอ้รองเท้าสีแบ๊วสีเจือจ้านจังสีแรงสีแดงอ้าวคือบ่มีครูหรอแม่ตัวนี้โอ้นี่เด้ครูเพิ่นต่างกันเด้นี่ครูต่างกันเด้ออยู่รุมนี่เด้อโอ้รองเท้าหลายครูเนาะเดี๋ยวเดินทาง
แก๊บเดียวได้บักอะไรนะ
แอนเด้ไปส่งเดี๋ยวนี้ก็มีนี่โอ้ผู้ที่ให้เอื้อยนั่นเลยเนาะเอื้อยยังซื้อเพิ่นเป็นของเด็กหน่อยนำก็มีอืมเด็กหน่อยบ่มีเครื่องบ่มีเสื้อผ้าได้แบบนี้ดีใจขนาดเด้นี่ท่านผู้ชม ดีใจขนาดเนาะ โอ้ มีแต่ลายแบบสดใสเนาะน้องมี่เนาะ
แม่น
แนมเบิงเย็นตาดีเนาะ สดใสเย็นตาดี นี่ โอ้
คิตตี้
แพ้ดีขนาดเนาะ ใส่ได้หลายปีได้นี่ท่านผู้ชม
แพรดีมันแต่งานดีๆหมดเลย
แต่งานดีๆ มาจากประเทศไทยนะเนี่ย
คิตตี้อีกแล้ว
อือหือ อะไรเนี่ย เชื่อ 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 โอ้ เสือเป็นคนยืนน้องมี่
มิกกี้
น้องมี่ใส่เบิ่งค่ะ น้องมี่ใส่ตัวนี้ช่วงสีหนาหักเนาะ ใส่เบิ่งค่ะ เท่ดีตัวนี้ เอ้ เด้พอดีเลย เออ
ตุ้ยเนาะ
ปุกปุกอีกปุกนะท่านผู้ชมเนาะ อืม เด็ก สีสดใสมากเลย หลายโตขนาดเนาะ โอ้ ได้บุญหลายๆเด้อ ผู้ส่งมาให้ ผู้ได้รับก็ส่งสิดีใจเนาะ เก็บไว้สะดดเด้ เห็นผู้อยากจนน้องนาก็ให้ไปเลย ให้ไปเลย ตัวนี้ก็นะฮัก วิบวับวิบวับเป็นกาแมว วิบวับวิบวับกาแมวเนาะ มักที่สุดก็คือตัวนี้ ตัวนานาใส่นี่ มักที่สุดเลย อย่างนี้ เท่ดี โอ
มิกกี้สีแดง
้ เกิบอีกแล้ว เกิบอีกแล้วท่านผู้ชม อือหือ เบลเบล เกิบผู้หญิง เกิบผู้หญิง ผู้หญิงเนาะ ยังนี่ อ่านว่ายังนี่น้องนี่ อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าอีชัง
ฟ้าซอฟ
ฮะ
ฟ้าช็อป
อือหือ มีแต่เบอร์สามแปดเนาะ ส่วนไหนเนาะ เกือบเยอะแยะเลยท่านผู้ชม เกือบก็ว่าเสือส่งเนาะ อันนี้ส่งเด็กน้อย
เกือกับเสื้อลาย
โอ้ ตัวนี้ ชี้สม นะส่งหัวหูเนาะ ไผเอวหน่อยเอวใหญ่ก็ใส่ได้
แม่นสีสดใสขนาด
อะไร
สูง
โอ้ ส่งอีหยังฮะ
ทรงนุ่งดิ้นนุ่งนอนก็ได้
โอ้ตัวนี้นะฮะเรื่องของแม่เสือกล้าม เนาะ
อืมตัวนี้น่าหัก
เป็นเพเป็นแพร่แซมแปลกดีเด้อ มีแต่ตัวแปลกๆเนาะ บ่เคยเห็นแบบนี้สิ ค่ะ อืมเสือกล้ามเสือกล้าม
มิกกี้เมาส์
มาตัวสุดท้ายท่านผู้ชม โอ้ส่ง ส่งแบบสิเนาะ ส่งสำหรับเล็กน้อยหรือว่าผู้ใหญ่จะจอยในน้อยหนึ่งเนาะกล่องเดียวได้บักได้หลายท่านผู้ชม กล่องเรียวไร่เยอะแยะเด้อ เครื่องครบจูบ อันเอือจำปาเนาะขอบใจเอือจำปาเด้อที่ฝากของมาให้แล้วก็แบ่งปันให้ผู้ยากจนเนาะกับความคิดอ่าใจบุญหลายก็ขอให้ได้
ขอบใจเด้ อ
บุญได้หลายบุญคำนำสู่เฮงๆรวยๆก่อนเก่าเด้อสุขภาพแข็งแรง
แม่นแล้วโอ้
ครอบครัวบ้านเฮือนชุ่มเย็นเนาะ เออกะเบิดส่ำนั้นแหละท่านผู้ชมเอ้ยก็ดีใจหลายเนาะได้รับของขวัญแบบนี้แล้วก็ไผอยากฝากก็สิ ฝากที่อยู่ใต้คอมเมนต์เด้อท่านผู้ชมเด้อโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อ
แล้ว
น้องไม่พาทัวร์น้องนาพาทัวร์
อย่าลืมติดตามช่องน้องเมย์พาทัวร์เด้อ
ขอบใจเด้อ โอเคตามไปเลย
สำหรับมื้อนี้ขอบใจที่เบิ่งคลิปเด้อและท่านผู้ชมไปก่อนทุกคนสุขภาพแข็งแรงสุขโชคเฮงๆเด้อผ่านวิกฤตโควิดไปไวๆบ๊ายบา
บายบายสบายดี
ย อิ๊ว